โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะครับ ก็หลังจากห่างหายไปนานสำหรับผมนะ แต่สำหรับท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ก็ไม่ได้ห่างหายไปนี่นะ ผมไปถึงห่างหายไปได้กับการกาชา คือผมก็นะ ตู้บีไรเดอร์ยังไม่ได้กดเลย เหลืออีก 12 วันนะ จากวันที่อัดคลิปนี้ ก็อาจจะกดนะ ลังเลอยู่ ลังเลอยู่แต่คิดว่าอาจจะไม่กดแหละ ไม่กดมามันไม่ได้ใช้อะเดี๋ยววันนี้จะมากาชาไอตัวนี้ พรตรงนี้เนาะ ก็จอกแสงเนี่ยกดแน่นอนละ โหดโหดโหดจัดโหดมาก ไม่รู้จะมีอะไรโหดไปกว่านี้แล้ว นะ แล้วก็บอมมืด บอมมืด ควรกดสำหรับคนที่เล่นคีน่านะครับ ควรกดบอมมืดนะ ไหนมาดูซิว่ามีแสงมืดอะไรอีก ระเบิด บอมแสงมันจะบัฟมาดิ แต่ว่าธนูมืดผมก็ไม่ได้เล่นสักทีดิ เอาวะธนูมืดกับบอมแสงเหรอธนูมืดก่อนแหละ <laughs> บอมแสงเดี๋ยวเราดูตอนบัฟมาก่อนว่ามัน จะใช้ได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้ายังมีพาลาดินอยู่ผมว่าระเบิดไม่น่าได้ใช้นะ เดี๋ยวผมกดอันนี้ก่อน โอเค จะได้เป็นการการันตีนะฮะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มกันที่การเช็คดวงก่อน ผมกดหยุดได้ไหมเนี่ย อ๋อ กดหยุดได้นี่ นะ 2 3 โอ้ยังไม่ออกนะฮะ ไม่มีสีดาวนะ 4 5 ไม่มีสีดาวเลย 6 โอ้ย น่าเริ่มลึกไปแล้ว วันนี้ดวงมาไม่ดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม 9 นะ มันนับให้ว่าดีเว้ย ไม่ต้องลงละ ครั้งที่10ออกมา1นะฮะ 1 2 เดี๋ยววันนี้ผมกดด้วยสกอร์ 4-5 ดาวนะ มีอยู่ 40 ใบไหม น่าจะประมาณ 40 ใบ อาจจะ 40 กว่าๆ ไม่แน่ใจนะครับ แต่วันนี้ดูดวงไม่ดีเลย ดูดิ นี่ 8 ครั้งนะ 9 ครั้งนะ ไม่มี4ดาวนะ ครั้งที่10ก็ยังไม่มี4ดาวออกมาฮะ 11 ก็ไม่มี4ดาวออกมา 12 ก็ยังไม่มี คือมันจะมีวันที่แบบแม่งออกรัวๆเว้ย ออกรัวๆ แต่วันนี้คือดูดิ 15 นะ คือเมื่อกี้10 ครั้งออก1ตัวนะ นี่17 ครั้งถึงมาออกอีกตัวนะ อู้ ออกติดกันเลย เอาติดกันเลย ผมว่าผมต้องย้ายทำเลว่ะ ทำเลนี้ดูไม่ดีไม่ดี ไปอยู่ในบ้านกิวดีกว่า บ้านกิวนี่ มีเพื่อนในกิวทำตำนานโอ้โห อ๋อเขา อันไหนเมื่อกี้ตีนี่กัน ตีบอสกิว มาทำเลนี้ทำเลนี้ ทำเลนี้แล้วก็ เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววะ หนึ่ง วะ นี่ก็อยากจะอัพมาเล่นแต่เอาเวกเท่าไหร่จำไม่ได้ดิ โอเคอันนี้แล้วก็จอกแสงปึ้งแกงนี้นะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ผัวมืด คุณสามีมืดของเรานี่ เอาเวกเท่าไหร่วะ เอาเวก9อ๋อแต่เดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมีธนูมืดปะ ถ้าผมจำไม่ผิดธนูมืดผมมันจะ12แล้วต้องการแค่2ตัวนะธนูมืด2ตัวพอแล้วเดี๋ยวไปเอาผัวมืดก็ได้ แต่บอมต้องเอาเต็มแล้วก็จิ้งจอกนี่ต้องเอาเต็มเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่ ใช่ไหมวะ380เศษ ไม่ใช่ละอันนี้ไม่เกิดจากการ connect แต่ผมจำได้ว่าถ้าเกิดไม่ได้ connect คือผมไม่เคยกดจอกซ้ำเลย แต่ถ้าเกิดซ้ำมาก็ไม่เป็นไรแล้วกัน มา เช็คเช็คเช็ค นะ สี่ดาวมาหน่อยเด้อ เฮ้ยมาอยู่ ถ้าเกิดออกแล้วเราต้องกดออกไปหน้าแรกวะแบบเทคนิคคุณบอยมิโนรุนะฮะ ถ้าเกิดแสงมืดมาอู้แสงสี่ดาวเลยเหรอ เฮ้ยแสงสี่ดาวเลยเหรอวะถ้าเกิดกด แสงมืดสี่ดาวเลยไหม เฮ้ยเนี่ยมาแล้วเห็นป่ะมาแล้วมาแล้ว ขออีกหน่อยแล้วกันนะขอสัก3ทีไม่ออกแล้วกันนะ อีกทีนึงแล้วกันอีกทีนึงแล้วกันแถมแถมแถม ไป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  อุ้ยอันนี้มันสกอร์5ดาวนี่มี41ใบ มีเศษเอาเศษไปก่อนเลยใบแรกครับ ไม่ผ่า4ดาวฮะ ถุยมันก็ต้อง4ดาวอยู่แล้วบอกว่าแม่ง <laughs> การันตี4ดาวไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ เศษฟรีสุดท้ายที่ดองมาเป็นเดือน ไม่มาอยู่ดีเว้ย นะ ต้องออกมาหน้าแรกบ่อยๆนะฮะแบบว่า reset ทำการ reset ในเช็คดวงดิเช็คดวงดิ ฮะ 5ดาวมาเฉย นี่มัน scroll 3-5 ดาวนะ นี่ scroll ปีใหม่ ใครยังไม่กดอย่าลืมมากดนะครับ ผมเหลือเศษไว้ผมเลยเอามา กดออกให้หมด ทำไมเมื่อกี้มันดวงดีวะ นะ โอ้พอมีแบบ repeat ยาวๆแล้วมึนเลยนะ มา รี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  มาสักตัวดิ อย่าบอกนะว่าผมต้องใช้ scroll เหลืองแล้วกดเพชรอีกอะนะ จะไม่พอเอาอะดิไม่ได้เติม โอ้ผมไม่ได้เติมเยอะแล้วคอมทูอาร์ตอย่าโหดร้ายกับผมเลย นะผมเติมน้อยนิด เติมเยอะก็เกลือเติมน้อยก็ยังเกลือ มีทางออกให้ผมหน่อยดิตัวหมาก็ไม่ค่อยมี โอ้4ดาวล้วนเลยวะ อะไรวะ เออ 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 กดไป10ใบแล้ว11ใบ12ใบ13ใบ14ใบใบที่14มาแล้วครับ1ครับบาร์เบิลหรือเปล่า บาร์เบิลเปล่า มาได้แล้วเดี๋ยวก่อนนะมึงจะออก list list ลมซ้ำ2ตัว คือผมอยากกด3กระดานอ่ะ คุณเล่นมาแบบนี้แล้วมันจะได้ถึง3กดไป20ใบออกมา2ตัว20กว่าใบเลยนะ ใช่ไหมน่าจะใช่ มีใครนับไหม41ลบ18ได้เท่าไหร่วะคิดเลขไม่เท่าไม่ออกแล้ว เอ้ย ธาตุน้ำมารัวๆมันขาด1ตัวมันก็ออกมาให้กูเหอะนะ อะไรวะเนี่ย ฮะ เนี่ยมากดไอ้ที่เนี่ยออก3 4 5 6มา เร็ว ช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิวะ กดสกอร์การันตี5ดาวเลยปะล่ะ เฮ้ย ไม่มาอีก สาธุ99เพียง66โอ้โหหมดตูด <laughs> มีสกอร์5ใบคือยังไงก็ไม่ เอาได้แค่2กระดานเปล่าวะนี่เหลือ1/1แล้วนี่ ผมมี173ใบ ก็กดไปเถอะ 4ดาวเยอะแยะแล้วเอา5ดาวให้กูเหอะ มา กว่าจะออก อ่าฮะ ใส่จอกแสง แล้วก็ นูมืดบอมมืด เจาะนูมืดอีกตัวหนึ่งนะ อุ้ยเอาเศษไปก่อน เคลียร์เศษออก เมื่อกี้ผมใช้ ไอ้นี่เอายัง เดี๋ยวพลาดโห พลาดนี่เสียดายเลย คือถ้าเกิดไม่ได้ใช้เม็ดแดงผมไม่ค่อยอยากกดไอ้พอแล้วเอาจริงๆนะมัน พอไม่ได้เติมเยอะเรารู้สึกมันไม่คุ้มเลย เสีย มาหนึ่งจอกแสง พักแป๊บ นี่พอเราไม่ได้เติมแล้วเราทรัพยากรน้อยสกอร์น้อยเราก็ตื่นเต้นไง คือเราก็ตื่นเต้นไง อ่ะ สกอร์จะหมดแล้วลูก ขาดอีกหนึ่งตัว รีกลับมารีหน้านี้ก่อน กลับมารีหน้านี้ก่อนให้พรหนึ่งที ให้พรหนึ่งที เช็คดวง1 2เอาแค่4พอ3 4ไปเอาเลิกเอาชัย ไป ดูดูดูถ้าได้นี่ยิ้มเลย ไม่มา มา อย่าให้พี่ต้องเสียเพชร อย่าให้พี่ต้องเสียเพชร ฝุ่น PM 2.5 ฟ้าสีม่วงมันต้องมา สิวะ เร็วเร็ว เฮ้ย เอาจริงไหมไม่ค่อยได้เห็นฟ้าม่วงเลยเดี๋ยวนี้ เอาขาดหนึ่งใบ กดหนึ่งใบให้ อ่ะ3ใบออกไหม3ใบออกไหม ยัง มาใบที่3ก็ได้ไม่ว่ากันมาใบที่3ก็ได้ไม่ว่ากัน นะแค่กดพอเนี่ยมันจะยากเย็นอะไรล่ะวะ ฮะ เอาไป5ดาวเลยปะล่ะเดือด เพชรก็ได้ มาเพชรก็เพชร แม่กดพอมันถ้าไม่ใช่แสงมืดกูไม่กดแล้ว ยัง ฮึบ ยังอีกยังอีกยังอีก ตึง แพนกวินไฟ โอ้5 ดาวอยู่ไหนอะลึกอีกแล้วจะ70 ครั้งแล้ว ตึ๊ดกี่ครั้งแล้ว โอ้ย ทรงมาเหมือนจะดี ทรงมาเหมือนจะดีอ่ะ สุดท้ายแม่งเหมือนเดิม เดี๋ยวเพชรกูหมดก่อน ปลายเดือนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเติมให้ นะ เดี๋ยวเดือนหน้าเติมให้คอมดูอาร์ต ให้ครูหน่อย please กูถามจริงไม่ให้ผมไปกดบีทไรเดอร์มา review อ่ะผม review บีทไรเดอร์มีคนกดตามคุณได้ยอดนะเว้ย พูดขนาดนี้มึงยังไม่มา มึงยังไม่มา เหลือ60,000เพชรแล้วเพื่อน ไม่เอานะ กว่าจะมา ไม่ต้องลุ้นเยอะ มันก็แค่เนี่ย ฮะ อะไรกับกูนักนะ ไม่มีเม็ดแดงละถ้ามีเม็ดแดงก็อาจจะกดต่อ จริงๆนะ แต่พอมันไม่มีเม็ดแดงผมก็ ไม่กด แปลว่าจอกแสงก็เป็นเท่าไหร่วะจาก9 9มันก็จะมาเป็น11อ่ะ ถึงตรงนี้นะ ถึงตรงนี้13งั้นเดี๋ยวรอเดือนหน้าผมค่อยเอาคอนเน็กจอกออก โอเค เดี๋ยวค่อยไปแก้ rune
Not enough materials.
ไม่ใช่ปัญหา ลมหายใจ นี่คือกินบุญเก่า นี่คือการกินบุญเก่า โอ้ย กด auto select ง่ายกว่า น่าจะแบบ auto select แล้วแบบเฉลี่ยทุกตัวเท่าๆกัน จะดีมากเลย เอาไว้ยังไม่สุดเหรอ
Not enough materials.
โอเค เดี๋ยวน้องระเบิดก็ใกล้พร้อมเล่นแล้ว7 8 9 10ได้นี่หว่า เดี๋ยวทำระเบิดมาเล่นเลยนะ แล้วเดี๋ยว อาจจะได้เห็น review หรืออาจจะไม่ได้เห็น เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า แม่งเก่งจริงเปล่า แต่ว่าเพื่อนที่เก่งคีน่าเขา แนะนำเลยว่าระเบิดเนี่ยเล่นคีน่าควรทำ นะ เดี๋ยวก็ลองดูว่า จะเจ๋งจริงเปล่า4 mana -2 buff ติด silence มันจะขิงได้อย่างจินแสงเลยไหม เพราะจินแสงมันไม่มีหลบ buff ใช่ไหม แต่นี่มันหลบ buff เราค่อยแปะ silence คือแปะ silence ได้ชัวร์ๆนะ เดี๋ยวก็ไปจัด rune อีกทีนึง นี่ rune อะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปจัด อันนี้ผมเอาอะไรมายัดไว้วะเนี่ย จำไม่ได้ละ โอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อ ผมจะให้ เอ้า เดี๋ยวผมใช้ชุดนี้ น่าจะใส่ให้พาราดินลมนะ แล้วก็ลืม เค น่าจะมีแค่นี้แหละคลิปวันนี้นะ ธนูมืดก็อัพแล้ว ฟักมืดนะ ใครยังไม่ทำ ใครมีก็ทำไว้เลยนะ เอาไว้ตีบ้านกิววอล โคตรดี โคตรโคตรดี เคาน์เตอร์ เจอ magic มืดที่ไหนกดน้องไปแม่งโหด โหด โหดมาก โหดแบบห้ามมองข้ามเลย ใครเล่น magic มืดก็อย่ามองข้ามน้องนะ น้องแม่งเถื่อนจัด เถื่อนจัดจัด โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ